สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงกี่โมง 6:10 แล้วครับเนี่ยมืดค่ำเลย มืดละ หลังจากที่ เราให้เหยื่อ เอาเหยื่อไปให้ตั๊กแตน นี่ก็ไปแอบดูตั๊กแตนก่อนนะครับ แอบดูตั๊กแตนกินเหยื่อกลางคืนเนาะ ใครๆเขาก็ว่าตั๊กแตนกินเหยื่อกลางคืน กลางวันมันนอน <laughs> ใช่หรือไม่ ตั๊กแตนเราเพิ่งได้5 วันวันนี้เนาะ5 วันวันนี้ แอบดูก่อน สัตว์เลี้ยงน่ารักเนาะ สัตว์เลี้ยงน่ารักก็ต้องเอ็นดูหน่อยเนาะ มือใหม่หัดเลี้ยง ไปแอบดูก่อน โอ้ยเป็นยังไงเนาะ FC ทุกคน จะเลี้ยงจะรอดไหม สิสู่ต่อหรือพอสำนี้ อยากให้ดูครับ เราเอา ใบอะไรเนี่ยใบ ไม่รู้เขาเรียกว่าใบอะไร ไม้ประดับเนี่ยครับ ให้มันกินเนาะ นู่นอยู่นู่น เต็นอยู่นู่น นะครับ ดู มาแอบดูมันกิน นี่ครับ มุ้งเขียวมุ้งฟ้าเนี่ย แต่มันออกได้ครับ FC ทุกคน ไม่รู้มันออกยังไง มันมุดได้ยังไง เนี่ยรูเล็กๆเนี่ย เนี่ยมันเจาะรูได้ เนี่ยเจาะรูแบบนี้ครับ ตัวเล็กๆเนี่ยมันเจาะได้เนาะ มันเก่งมากครับ ทำไมมันเจาะรูได้เนี่ย เจาะรูขนาดนี้นะ ทำไงเนาะ ดูมันกินครับเนี่ยโอ้โหกินเยอะเลย ดูใบตอง ดูใบตองมันกินใบตองนั่นแหละ นี่ครับแอบดูกลางคืนเนาะ เอาหญ้าให้มันลกๆอย่างเงี้ยนะครับเอาใบตองให้มันอาหารให้มันเยอะๆ5 วันแล้วครับเนี่ย อันนี้5 วันแล้วอันนั้น2 วัน โคกนั้นไม่เยอะกล่องเดียว อันนี้3 กล่อง 3 ขีด นิ้วเขี่ยก่อนเนาะ จะแก้ปัญหาก็ไม่ได้เนาะเนี่ย เพราะว่าเราเอามงเนี้ยมงฟ้ามงเขียวเนี่ยทำคอก มันออกได้ไงนี่ปิดไว้แล้ว เนี่ยมันออกอย่างนี้ครับเนี่ย มันออกมาอย่างนี้ตัวเล็กๆเนี่ยมันออกได้เล็กๆ ตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่มันอยู่เนาะ เนี่ยถ้าตัวใหญ่ มันก็แบบนี้แหละครับตัวใหญ่ นะครับ แอบดูตั๊กแตนกินเหยื่อกลางคืน ยุงก็กัดเนาะ นะครับ มันเจาะรูได้ ฝั่งนี้ก็กินเหมือนกันนู่น เอาหญ้าเอา อาหารให้มันเยอะๆอย่าให้มันมุด อย่าให้มันมุดบงฟ้าเนาะ ไป แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน มาแอบดูเฉยๆเนาะ ว่ามัน จะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาตะปูไปเคลียร์นี่ก่อน เคลียร์ รอยรั่ว เนี่ยมันรั่วตรงเนี้ย นี่ รูขนาดนี้มัน แย่งกันออกได้ไง นี่ ถ้าตัวมันใหญ่แล้วมันออกไม่ได้แล้วครับถ้าตัวใหญ่แล้ว อันนี้เพิ่งได้5 วันมันก็ออกได้เนาะ ถ้ารูเล็กๆมันก็ออกได้ เนี่ยภาระก็มีแค่นี้นะเนาะช่วงเล็กๆเนี่ยแหละ มันจะรอดออกได้ ถ้าตัวใหญ่แล้วก็ต้องหาอาหารนี่รูเล็กๆขนาดนี้ทำไมออกได้เนี่ย เท่ากับตะปูเนี่ยนะ เนี่ย มือใหม่หัดเลี้ยงเนาะ เราไม่ได้ซื้อ มุ้งที่เขาเลี้ยงงั้นก็ ราคาก็ คงไม่รู้เนาะ เราทุนไม่มีก็เลยเอามุ้งฟ้ามุ้งเขียวเนี่ยมาทำเองเนาะ สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ปกปิดไว้ ให้มันเลิกกินเนาะ เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย มองไม่เห็นเนาะ ไกลๆก็เห็นอยู่ สวัสดีครับ